สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน มื้อนี้สาวตุ๊กตาออกมาสู่ป่าเนาะจ้า พากันมาลงคลองป่าเนาะจ้ะ คนละร้อยห้าสิบแต่สิพาไปถ่ายเบิ่งบริเวณเนาะจ้าเนาะ ประมาณเก้าคนจ้ะ สิบกับเจ้าของนา นี่สาวตุ๊กตาก็หาหม้องจอดรถจ้า อยู่ตีนบ้านเนาะจ้ะ <coughs> เป็นหม้องนี้มันเป็นบริเวณที่น้ำมักท่วมแหมจ้ะ ยามฝนนี่ท่วมตลอดทุกปีเนาะจ้ะ นี่บัดนี้มันก็มีป่าธรรมชาติ เพราะว่าเพิ่นสิสูบทุกปีเนาะจ้ะ เพิ่นสิเก็บ รอบละพันนะจ้ะ เราก็มาสูบแบ่งกันกินเนาะจ้า เป็นนาคนรู้จักจ้ะ ก็ลึงกันเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นเลยชวนสาวตุ๊กตามากับ อันนี้ก็เป็นบริเวณข้างเคียงรอบๆเนาะจ้ะ ถ่ายบรรยากาศมาให้เบิ่ง เดี๋ยวสาวตุ๊กตาสิพาไปถ่ายหม้องที่จะเอาปลาจ้า นี่จ้า บริเวณที่เราสิหา น้ำบ่ทันได้บกอยู่จ้าพู้น แล้วก็บ่ทันได้เอาเหอะอิหยังขึ้นเนาะ เดี๋ยวจะมีปลาเบิ่งอันนี้นะ
อ่างตรงนี้นะตัวใหญ่ อ่างไหนมันแปลนมันแปลนมาเป็น
อยู่นี่ติ
อืมแม่น
ที่
เบิ่งเบิ่ง
เอาเหอะลงแม่นว่าเหอะไม้ไผ่ลงอันเอาจอกขึ้นแม่นบ่มันจังสิหลาย
มันมีแต่หญ้าตาว่าปลามันบ่ค่อยอยู่เบิ่งนะจ้าพุ่น บ้านนี้ส่วนเราสิเอานี่ขึ้นก็จนเมื่อยเราเดะนี่น่ะ
บ่มันไปเอาขึ้นดอกขวดเป็นนาไปโลดเนาะยายนาย
บ่
สิไป
ว่าไปมาพ่อปลาตัวนึง
สิไปหาจอกขึ้นมันก็ตายตัว
พ่อปลาตัวนึงมันเยอะอยู่นั่นแหละ
เออ
อืม
ก็ไปแล่นกัน
ของอีกเจ้าหนึ่งเนาะจ้าหม้องนี้เคยมาเอาอยู่ทุกปี เอ้ยทุก อั่น ปีหนึ่งเคยมาเอาอยู่ปีหนึ่งแต่บ่แม่นปีนี้เนาะ ปีว่างหั้นก็บ่ได้มาเอา นี่ อันนี้มันจะแบบ นี่ของป้านาจะเป็นตามีนะมันมีหม้องหายใจ ของป้านามันจะยาวไปแบบพู้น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  ของป้านามันสิปลาหลาย
เนี่ยปลาที่อยู่
ปีใดก็ที่เราเคยมาเอาอยู่อ้อยตาจีเนาะ แล้วก็บ่ได้มาเอาอีกเลย อืม มันอ้อมไปมาแต่จากพุ่นยาวไฮ่หนึ่งเลยนะ เพิ่นอ้อมไปพุ่นน่ะ แต่ของอีสาหนึ่งฝั่งนี่เพิ่น มันผัก
นี่จะพามาสูบอยู่คืนหนึ่งมือหนึ่งคืนหนึ่ง
อีโต บ ตบชวาผักจอกหลาย
ไอ้สันก็พ่อสูบแล้ว
นี่ปลามันจริงสิยังอยู่
เขาก็สิไว้กล้วย
นี่
อันนั้นอีหยังปกหนานเลยอยู่อยู่ยังไงเนาะ
เขานอน
อันนี้หญ้าอัน
มันมีพ่อใหญ่ไม้
อันนี้หลายเนาะ เพิ่นว่าเพิ่น นี่ เพิ่นว่าปลามันจะบ่หลาย มันบ่มีหม้องหายใจนี่ ปลามันหนีว่าซั้น แต่เราก็ได้เสียเงินไปแล้วเนาะ คนละร้อยห้าสิบ ต้องรอลุ้นว่าจะได้คนละกี่ตัว จุดหาปลาหาปลา ได้ปลาคอใหญ่จักตัวแล้ว
สามสามตัวละอีกตัวหนึ่งมันตั้งไหนมันอุด พี่พี่พี่ตัวหนึ่งพี่บอกพี่
ว้าอุลูดอยู่พี่
มนจิตนุ่มยุดยุดอยู่
ว้าพี่พี่
ตาพี่ดิ
เออมันหมุนหันละ
มันบ่มีอันนี้ถ้าเดียวสี่หาคนน่ะมันเฮ็ดอยู่หน้ามันมันลอยได้นี่มันลอยได้
ให้มันหมดหลายๆโลดบ่
อาบัน
ไม่พูดจับไปไงโชว์ไป
บ่ทันได้อีกอยู่
ตัวนั้นได้ไปยาตัวนู้นไป ปุ่นบนไปทางนาเรา
น้ำมันก็หลายอยู่เนาะ
ไปแล้ว
น้ำมันหลายอยู่
ดูพ่อเยดูปั๊มไปเรื่อยๆ
งาวานไปแล้ว
หาไปเรื่อย
มึงมึง ตัวใหญ่คัก หวาน เอาแม่จับ จับโซ่กันดู
เฮ้ย เออ
ว้า
เอาควายไง
ปลาควายใหญ่เด็ดเกือบจะเต็มถังและจ้า
ข้องผู้หญิงในข้องนี่แต่ผู้หญิงสีได้กันนะ
นี่จ้ะ ลือตมแต่ห้าในหาเนาะแต่กะ
ผู้ชายบ่มีเนาะ
นี่หาไปน้ำขอบมัน ได้หลายโตแล้วได้ประมาณจะเศร้าโลแล้วล่ะปลาคอใหญ่
เปียงเรา เปียงเราเปียงยาท่านโดนกระควักเอาควักเอา
แม่ เร็วๆหาตัวใหญ่ให้มันเห็นมานี่
นี่จะใส่เนาะบัดนี้ กูบ่มี
<laughs> นี่บุกเบิกบุกเบิกอีโตกหลายหลายพุ่นนะ
เราขึ้นมาจะซื้อมากอกนี่วะ
นั่นจะมองได้สิ
ชุดนี้มีแต่แม่ยิ่งแค่นี่บุกเบิก
สวยมากไปมันสวยไปสวย
ผู้ชายยืนเบิ่งมั้งนะพุ่นนะ ฮะ ป่าตะเพียนยายอ่อนนั่น
จะบ่ได้เอาพวกนี้
กูแนวเนาะเฮ้ยนี่เนาะ
น้ำไหลมาน้ำไหลมา
ไหลมาเป็นไปแล้วเขามาจริงอันนั้นตัดขาดบุญหมดแล้วพุ่น
<laughs>
ว่าเราอะไรได้ปากกู น้องจะคล้องกันล่ะ
เบิ่ง
มาต้องแย่ขึ้นมาต้องแย่
เบิ่งปลาคอใหญ่
กินน้ำ
ปลาได้จมสองคนจ้าพุ่นนะพุ่นนะ ปลาคอใหญ่ว้าย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาขึ้นมาเถอะพี่
เอาตุ๊ก
เอาพี่
ปึ๊บ สองตัว เปิดไหมเปิดออกไหมจิตุก
ป๊า
หยุด
ด ถ้าเอาใช้ทางนี้ได้ประมาณจักสามสิบตัวไปแม่
ได้ได้เยอะ เออ เศร้าอ่ะ
เศร้าตัวไป
เศร้าโลเลยได้
เศร้าโล
อยู่
คนเนาะ
ไหนเจ๊เดี๋ยวตัวลูกหลาน
เอาขึ้นแล้วเขาคอยสิหางุ่มแล้วจ้า
เนี่ยจะของกันนี่
เพิ่งสิเอาเหอะขึ้น
ไปได้มัดไปรถใจอ้อยก็ได้เนาะ เอา ตามไปไหม
เป็นตั้งบนเลยอ่ะ
นี่เอาห้อยนี่ขึ้นต้นไม่น้อยไม่น้อย เอาไม่ขึ้นต้นไม่น้อย
นี่ค่ะเราก็จะแบ่งปลากันจ้า เพิ่งพากันหิวโหยเพิ่นมาขายน้ำ <laughs> มาขายน้ำได้กินแบบ หลายเจ้า
มาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าว
มามากินข้าวก้อนน้องปังกัน
กลางแดดมาสาป่า
<coughs>
ตำบักหุ่งแซ่บแซ่บ
เอาลงละสินั่น
แซ่บหลายแมันบ่
แง้ม
เอาคือบ่ข้าวปุ้นใหญ่
เพียงเขาเขาไม่ค่อยจะปั่นเนี่ยข่อยกินกับของหวาน
ก็คือเป็นจังซี่
อ๋อส่งกับอันนี้
ก็เขาเจ้า
ยังเสียดไปยังเปลี่ยน
ก็เลี้ยวได้เลยใส่ของหวานส่งส่งกับหุบกินหุบกิน
เสียดไปใส่กับเปลี่ยนหันโอ๊ยสมาเป็นจังซั่น
อุ้ยเรียบตัวมันกี่ร้อยครับเนี่ย
มาเลยกับแม่เขามาแม่
ทีไล่ก็ซ้อนนั่นเด้ซ้อนก็บ่อึดเด้ล่ะ
แมงแค่นี้
อู้กินไปตาแซ่บให้บ้างแน่
เด็ด เด็ดแม่ยายไปสา
กินข้าวตากแดดได้นี่แล้วก็สิแบ่งปากเนาะ
ยายสิจับนี่แม่ มาบายนี่
บ่ให้มันกี่ต้มคือกัน
นั่นก็ซิมตำหุ่งกันน่ะ
พี่แม่ทั้งนั่งนี่แม่นี่แม่
บ่บ่ บ่เสียดดอกยายเขาใส่ซ้อนดอก
ไปสัวไว้คือ
เขาสวยมาก
ผู้ใดสัวก็กิน
เอามายายแม่ยายก็พูดแม่
มาเด้อมาเด้ อกินข้าวเด้อบ้านเมียง
สวยสวยเอ้ย
อืมอืมอืม หาแน่หาแน่ใส่บักม่วงให้แน่ หาบ้างหาแน่
หาบัดนี้กินเก้าให้ปลาขึ้นหลายๆเนาะ
บ่เพิ่น
เศร้าแล้ว
ยายสิเว้าฟัง
เรื่องของเขา
เมื่อนั้นวันพระศีลดับ
เรื่องของ
เกี่ยงกันเอาใหม่
ท่านมองมองใส่ยายเออ
นี่ต้นนี่
แม่น
อืม
แต่ว่าเพิ่นก็บ่เป็นหยังดอกบอกอีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อนึกเอ้ยมากินข้าวเด้อ พ่อใหญ่แม่ใหญ่เจ้าของให้เจ้าของหน้าก็ได้มากินข้าวลูกหลานมาหาปลา
ไปลานตาเพียงนี่
พ่อใหญ่มีแห้งให้แข็งแรงทุกคนทุกคนเด้อ
ไม่ยอยกินข้าวกับของหวาน กินข้าวกับของหวาน เป็นตาแซ่บเลยไม่ยันกินข้าวกับของหวาน
มันใส่เอา กูละเสียงกล้อง
นั่นหนาว
กูละเสียงกล้อง
กินข้าวกับของหวาน
เสียงกล้องไปได้ยังสิไม่จับกินข้าวของหวาน
งั้นมันแซ่บมั้ง
แซ่บมันก็จะมาจับกู
อย่าอยู่เอ้ยเบิ่งไงคุณน่ะอ้าว
มาเด้อมาเด้อมากินตำ
มากินเขาแล้วก็มาแม่มันจังบ่น้ำ
แซ่บปะ
เอาเอาเอา
ต้องเขามาบักหลายเนี่ย
แม่พ่อใหญ่
มามามา
เอามึงลานั่ง
ฉันอยู่ขอเขาใส่บักคำ
เขาป่วนใส่หลายๆมันจะยิ้ม
เขาพี่เขาอยู่พี่
เบิ่งไงกินข้าวซุ่มกัน
มามาประหยัดมาเด้อมาเด้อนี่
แต่แซ่บ
ไป เสียงพี่เขาก็มีเขาอยู่พี่
เจ้าของก็บ่อยากบายกินอยู่ยาย
เอ้ยกินอะไรเขาไร
ลากินน้ำบ่
เอา
เอาน้ำ
ใบแก้วของหิวไหล
น้ำ ที่ประมาณเนี่ยที่
พี่ไปเมียแล้ว
ปลาเทียมหน่อยไหม
เฮ้ยยกนี้มันติดตกลงใส่น้ำ
อันนี้ข้าวสิแบ่งปลาน้อยตอนเนาะจ้า
เออนี่แหละที่
ทางไปคนเที่ยน่ะ
ถังเจ้าของอยู่ใส่หาเอา เทใส่ให้
เอาเอาไม่ตู้
เอาบ่ถังเอาบ่น้ำมันใช้สิล้างถังเนี่ยมาเอาไปนี่
ทีนี้ทั้งหมดสิบเอ็ดคน
ปลาคอใหญ่น่ะเอาใส่นี่
นั่นแหละถังนั่นแหละเออ
ปลาคอค่อยเหลือกใส่นี่ไอ้ยัน
เรียกออกเอาไปเคียงออกตั้งหาก
ปลาคอค่อย
จับไปเคียงออกย่อออกนี้จากน้ำมานี่
สามตัวสี่ตัวแล้วด้วย
เป็นออกบ่ล่ะปะ
<laughs>
แม่เจ้าวิ่งเจ้าได้หนึ่งแม่น้อย
แยกกันมั่งเอา ตับใส่กันละมั่งน้ำ
นี่นี่ได้แล้ว เออ
ตัดออก
ตั้งเอาเถิดของไผ่ของมัน
ยกไปพูดเจ้ากันลูกละยกยกอันนี้นี่จากน้ำ
แม่ห้ามนี่ ทางไฟท่าเตา
นี่สิแม่นทางคอยเลยยันละนี่
ถังท่าเตา
ที่ออกปั่นไม่ตัว
ถ้าเต้าเอาว่าจะใส่บุญประเวทเต้า
เอาไม่ไงล่างก็ดีล่างเออไม่ใช่
ปลาคออยู่ในหาดสองสามตัวพวกนี้นั่น
ทางผู้ใดก็ลงกันก็ลงอยู่นี่ล่ะ
ใส่เวียงไว้เต้าน่ะใส่เวียงไว้
ทางไผ่ทางเข้าตัวน้ำโตน
แล้วน้ำมาพี่เรามา
อันนี้ปลาน้อย
จักแล้วจักอันไหน
ใจเย็นเย็น
เมื่อเปียก
เพื่อน
เงี้ยแล้ว
พอดี
เอายายสวยเท่
วันนี้นี่เราตัวนั้นเทลงไปตัวนี้น้อยเทลงไปเบิดเทลงไปบัดนี้จับสั่งเลยเดี๋ยวเทละเครื่องโลกก็เอาหรือเท่าใดเอาสั่งปันกัน
ใส่ลงนี่เลยนะ
เทละโลหันล่ะโอ้มันหลายโพด
มันบ่พอเอาผู้ละเครื่อง
มันมันสิบ่พอเอาเทละเครื่อง
เครื่อง
เอาทีละเครื่องก่อน
ก่อน
จะน้อยเครื่องดึง
มันตัวน้อยตัวน้อยมันต้องตรงมาเครื่อง
มันกระดูกว่า เอ้ยได้พูละโลพูละ
เอา
เออได้อยู่
บ่มีวิ่งหน่อยสิตักใส่ทั้งใส่ใส่ถุง
บ่มีแล้วผู้ใดสิหน่วยหน่อยมาเนาะแม่แซงอะไรยังผาทาง
ผาสั่งแม่แซง
ยายเขามา
น่ะแม่มาตักทำไมผาทางนั่นน่ะ
ยายได้อยู่
เออนั่นนั่น
ฟ้ายังเดี๋ยวเดี๋ยว
ปลาดุกบ่
จาน
ใจเย็นเย็นใจเย็น
เออ
เอาตรงนั้น
เย็นฟ้าสั่ง
เห็นได้เครื่องโลได้ยาย
เออฟ้าสั่งนั่นก็มีอยู่นั่น
เครื่องโลบ่
อืมให้มันได้เทียละเครื่องโลเขาจะว่า
เอาเอาเอาผาสั่งตัก เอาเครื่องโลกก่อนแม่นว่า
เออแนวตัก
เออเอาเครื่องโลกก่อนก็ได้อะ